กระแสเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรใหม่จาก Isuzu เป็นที่พูดถึงตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจครั้งนี้ แต่อาจจะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ กระบะจากเปอโยเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลใหม่พิกัด 2.2 ลิตรเช่นกัน หลังจากก่อนหน้านี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร โดยขุมพลังใหม่ดังกล่าวยังมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดลูกใหม่อีกด้วย แต่พละกำลังที่สามารถทำได้นั้น ถือว่ามากกว่า Isuzu นะครับ ตัวเลขแต่ระดับ 200 แรงม้า โดยความน่าสนใจจะมีดังนี้ กระบะ Peugeot Landtrek เป็นโมเดลที่ใช้แพลตฟอร์มจากปิกอัพจีน หรือจากกระบะฉางอัน ที่มีการโชว์ตัวภายในงาน Motor Expo 2024 นั่นเอง โดยในโฉมปี 2025 นี้ เปอโยได้มีการแนะนำเครื่องยนต์ดีเซลพิกัดใหม่ นั่นคือ 2.2 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการติดตั้งดีเซลขนาด 1.9 ลิตรเทอร์โบ ที่ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าตัวเลขพละกำลังนั้นเท่ากันกับ Isuzu D-Max เลยนะครับ ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นเครื่องยนต์จาก Isuzu แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์คนละตัว และจากการเปิดตัวดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบ ยังมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่อีกด้วย ซึ่งก็เป็นความบังเอิญที่หลายอย่างคล้ายกันกับ Isuzu แต่ตัวเลขพละกำลังที่ทำได้นั้นสูงถึง 200 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร สิ่งนี้ต่างกันชัดเจนกับ Isuzu ที่ทำได้ 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์ดีเซลมัลติเจ็ตใหม่จากเปอโย เป็นการถ่ายทอดขุมพลังมาจากแบรนด์ในเครือ นั่นคือกระบะขนาดเล็กแรมแรมเพจ และนอกจากจะได้เกียร์ออโต้ใหม่แล้ว ยังมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และมาพร้อมการขับเคลื่อน4ล้อ full time อีกด้วย นอกจากนี้ในบางตลาด ยังมีตัวเลือกกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงถึง 210 แรงม้าอีกด้วย กระบะ Peugeot Landtrek ถือว่ามีขนาดตัวถังใหญ่ไม่แพ้ใคร ซึ่งในโฉมปี 2025 ยังเพิ่มความสามารถในการบรรทุกหนักมากขึ้น รองรับสูงสุด 1.4 ตัน ส่วนการลากจูงทำได้ 3.5 ตัน บางรุ่นในตัวถัง 4 ประตู ภายในรองรับผู้โดยสาร 6 ที่นั่ง แบ่งเป็นหน้า 3 หลัง 3 ปรับพวงมาลัยใหม่ผ่อนแรงไฟฟ้า การขับขี่ทั้งหมด 4 โหมด ได้แก่ Normal Sport Snow และ Sand และมีความปลอดภัย ADAS จัดเต็ม ในส่วนราคาจำหน่ายจะมีการเปิดเผยในภายหลัง โดยจะเริ่มจากตลาดตะวันออกกลาง แอฟริกาและลาตินอเมริกาครับ ส่วนเมืองไทยจับตาว่าจะมีการทำตลาดหรือไม่ แพลตฟอร์มนี้มีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล และขุมพลัง EREV ที่มีการโชว์ตัวในงาน Motor Expo 2024 หากมีความคืบหน้าจะนำเสนอแน่นอนนะครับ